จังหวัดอุดรธานีร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นและปรึกษาหารือผังเมืองรวมเมืองอุดรธานี ที่ห้องประชุมสบายดีศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประชุมรับฟังความคิดเห็นและปรึกษาหารือผังเมืองรวมเมืองอุดรธานีมีนายพรเทพศรีวรานันท์โยธาธิการและผังเมืองรวมอุดรธานี นางสาวอัชราทิพมณีผอ.ส่วนสำนักผังเมืองรวมที่3พร้อมบริษัทที่ปรึกษาประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในการประชุมรับฟังความคิดเห็นร่างผังเมืองอุดรธานีได้รับความสนใจจากภาคประชาชนเป็นอย่างมากส่วนใหญ่ยังไม่เห็นด้วยกับร่างจึงขอให้ขยายเวลารับฟังความคิดเห็นออกไปจาก 26 กรกฎาคม 2567 ไปจนถึง 13 สิงหาคม 2567 กรมโยธาธิการได้ประกาศเลื่อนตามที่เสนอจึงเกิดการประชุมในวันนี้เป็นวาระพิเศษ สำหรับผังเมืองรวมเมืองอุดรธานีที่บังคับใช้ในปัจจุบันประกาศใช้มาตั้งแต่ปี 2553 หรือกว่า 14 ปีมาแล้วการจัดทำร่างครั้งนี้แตกต่างจากที่เคยดำเนินการเพราะต้องอยู่ภายในพรบผังเมืองปี 2562 การประชุมรับฟังความคิดเห็นก็มาร่วมเวทีด้วยพบว่าชาวอุดรสนใจเรื่องนี้อย่างมากมีการยื่นหนังสือแสดงความคิดเห็น 1,481 ฉบับ 1,600 รายเป็นการแสดงความคิดเห็นมากที่สุดที่เคยมีมาแยกออก 5 ประเด็นคือผังคมนาคมผังสีใช้ประโยชน์ที่ดินข้อกำหนดหรือกติกาและแต่ละผังบัญชีท้ายประกาศโรงงานอุตสาหกรรมและอื่นๆโดยจะรับ ฟังความคิดเห็นไปจนถึง 13 สิงหาคมนี้แล้วรวบรวมให้คณะกรรมการว่าจะรับฟังเหตุผลหรือไม่
ถนนเกิดการขยายพื้นที่ออกไปทุกทิศทาง เมื่อเมืองถูกขยายมันก็ไม่ต่างกับ ร้านค้า สมมติว่าเรามีร้านขายสินค้ามีพื้นที่ 1,000 ตารางเมตร แต่เราเกิดมองเห็นว่าจุดนี้ควรจะขยายเป็น 100,000 ตารางเมตรวางแบบแล้วก็ตีกรอบเลยโดยที่เรายังไม่ได้มองนะครับว่ากำลังซื้อมันจะมาจากไหน